หนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ จะมารีวิวเลโก้กันค่ะ แล้วเราก็จะมีอยู่สองกระปุกนะคะ กระปุกแรกก็จะเป็นกระปุกเล็กก็จะมีสติกเกอร์แล้วก็คำแนะนำแล้วก็จะเป็นสมุดหนังสือบอกนะคะ ว่าต้องต่อยังไงบ้างค่ะ ส่วนกระปุกอันที่สองนะคะ เราก็จะเอาไว้ใส่เลโก้ค่ะ นี่ค่ะเป็นเลโก้นะคะ นี่ก็ตอบเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ลีนุก็มีความฝากให้แค่นี้นะคะ ทั้งถ้าเกิดซื้อมาก็ทั้งหมดก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
เปิดให้ดูด้วยข้างในมีอะไร
ข้างในก็จะมี
คู่มือมีอะไร
เลโก้
ไหนเปิดเปิดคู่มือให้ดูซิหนึ่งสองสามทำยังไง
แล้วก็ ก็จะมีก็ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเซตบอกว่าเราอยู่เซตไหน ก็ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ นะคะ ก็จะมีเซตยี่สิบเอ็ดถึง หก สามสิบเก้าค่ะ มันก็จะมีหกสิบอยู่ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นทีละเซต จะมีเซตสโนไวท์ เซตซินเดอเรลล่า แล้วก็เซตจะเป็นพวกหนังเงือกค่ะ อือฮึเราก็จะมาดูส่วนประกอบเลโก้บ้าง นั่นก็จะมี ถ้าเอาเป็นสัตว์นะคะ ก็จะมีกระ
อะไรเอียงเอียงให้ดูซิเอียงให้ดูหน่อย
กระรอก นี่กระรอกนะ
เอียงกระปุกให้ดูหน่อย
เอียงกระปุก เอียงกระปุก
เอียงมาทางนี้ดิ เอียงให้บอกให้เห็นนะ อันนั้นหมุนเขาไม่เรียกว่าเอียง เอออย่างนั้นเขาเรียกว่าเอียงอ่ะโอเค
นะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสัตว์ก็จะมีกระรอก กระต่าย แล้วก็มีนกค่ะ ก็จะมีเห็ด นกก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ เป็นนกนี่นะคะ ก็จะมีเจ้าหญิงด้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นเจ้าหญิงนะคะ อันนี้พี่ลีนุกต่อเรียบร้อยแล้ว เขามีโบใส่ให้ด้วยค่ะ ถ้าจะถอดโบก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะถอดกันเป็นอย่างนี้นะคะ ถอดออกมาก็จะมีที่ใส่ให้เข้าไปใหม่นะคะ แล้วตรงผมก็จะมีรูเล็กๆค่ะ พี่ลีนุกก็ได้ฝากข้อคิดให้พวกนี้แล้ว อย่าลืมกดติดตามพี่ลีนุกได้อีกนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ